สวัสดีกับช่องบ้านสวนรักเลยค่ะ <laughs> ค่ะ วันนี้จะพามาชมเป็นบอนสีสาวน้อยปะแป้งนะคะ ทุกคนเขามาแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคน ทุกคนดูสิคะเขามีกี่ต้น 1ต้น 2ต้น ประมาณ3ต้นนะคะ ทุกคนเขามาแอบอยู่ในป่าขานะคะ ปีที่แล้วมาก็มาหาอยู่นะคะ แต่ทำไมไม่เจอเขาก็ไม่รู้ค่ะ แต่ปีนี้มีเขาอยู่นะคะ มีอยู่ประมาณ3ต้น เขาแอบมีดอกด้วยนะคะ แต่ดอกน่าจะโรยแล้วนะคะ ทุกคน น่าจะหักแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งนึงค่ะ น่าจะมีประมาณทั้งหมด3หัวนะคะ ทุกคนอยู่ในกอปลาขานี้ค่ะ อันนี้เป็นบอนสีธรรมชาตินะคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ ปีนี้ เพิ่งเห็นนะคะ ปีที่แล้วไม่เจอเลยค่ะ